เรียบร้อย อาการแบบนี้เป็นที่ลูกสูบครับ เดี๋ยวดูจากตัวช่างสุดรกของผมเองก็ ตัวนี้เป็นงานเก่าครับ งาน KSC นะ ตัวปืนก็ลูกค้าส่งมาซ่อม KSC ตัวของ เป็นงานเก่าครับ 19 17 แล้วก็ ตัวของตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานเก่าครับ อะไรหายากมาก KSC ก็ตัวนี้ยิงแล้วมีอาการยิงกดเหนี่ยวไกยิงปุ๊บแก๊สฟุ้งออกมาหมดเลย พุ่งออกมาจากปากกระบอกหมดเลย ก็คือเป็นยางสูบมันเสีย นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนยางสูบนะครับของ KSC โดยเฉพาะ และมันแปลกประหลาดก็คือมันไม่สามารถที่จะใช้ของชาวบ้านได้ มันต้องใช้รุ่นของมันเท่านั้น ก็หายากเข้าไปอีก ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ลูกค้าดูก็ ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ทำใจครับลูกค้า เพราะว่าอะไหล่มันหายากจริงนะ ของ KSC มันงานเก่าแล้วอะ มันแบบมันไม่ใช่ WE ไม่ใช่เบลไม่ใช่ Army นะ มันเป็นแบบมันใช้ของชาวบ้านไม่ได้เลย มันต้องลุ้นเอาครับว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ทำใจด้วยลูกค้าเอาไปโชว์เอาโอเค เดี๋ยวซ่อมให้ครับ พอแกะออกมานี่ จะเห็นว่า ยางหัวสูบอะมันกรอบหมดแล้วอะเนี่ยดูดิมันกรอบมันหักหมดแล้วอะ ดิเหลือครึ่งเดียว ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับ เดี๋ยวมารอดูว่าใช้ได้ปะดูดิแค่โครงสูบมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหม ทดสอบครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวซ่อมให้ทั้ง 3 ตัวครับ เดี๋ยวจะส่งไปขอบคุณครับ KSC งานเก่า ถ้าเกิดว่ามีใครมาขายมือสองให้ก็ระวังกันด้วยเด้อซื้อได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาไปเล่นหนักๆเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆนะครับเพื่อนๆ ระวังกันด้วยนะ เรื่องงาน KSC ขอบคุณครับ